แต่ประเด็นที่ติดใจประเด็นแรกนะ ประเด็นแรกก็คือว่าการออกว.5 ไปอย่างเงี้ยนะ เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเขาสามารถปฏิบัติได้ไหม เขาเข้าใจไหม หรือว่ามีกระบวนการอะไรได้ทำไปแล้ว ตามว.5 เนี่ยเช่นประชุมชี้แจงหรือไม่ชี้แจงเพราะเห็นว่า ไอ้หนังสือว.17 วันที่5เนี่ยมันมีความชัดเจนอยู่ในตัวแล้วอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ผมมีสัก3ประเด็นแต่ว่าขอฟังจาก
สนะคะ แต่เรื่องการบริหารจัดการกรอบเนี่ยมติกคศก็บอกชัดเจนนะคะ ว่าให้ทางสพฐเนี่ยไปบริหารจัดการนะคะเรื่อง
แต่ว่าเราได้ไปติดตามในแง่ขององค์กรกลางไปสุ่มดูมาใกล้ๆเนี่ยว่าเขาได้มี
จากเราตรวจไม่ทันจริงๆ ทีนี้มาจากกรอบครั้งนี้อีกเนี่ย มันต้องมีการตรวจสอบอีกรอบหนึ่งค่ะมันอาจ
ตรวจสอบคำสั่งเนี่ยอันหลังเนี่ยมันจะเริ่ม หลังจาก60วันแล้ว ทีนี้ เมื่อกระบวนการตรวจสอบคำสั่งเริ่มกรอบใหม่60วันเนี่ย แล้วของเก่าเนี่ย ไอ้ที่มันค้างท่อเนี่ย มันจะมีผลสัมพันธ์กันตรงนี้ และไอ้ของเก่าเนี่ยเราจะทำยังไงหรือว่า ผมคิดว่าท่านเลขาว่ากระบวนการตรวจสอบ ก่อนที่มันจะทับถมปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะ ต้องสะสางกระบวนการตรวจสอบคำสั่งเดิมเพื่อมี
ท้วงนะฮะทักท้วงไปเนี่ยมันก็เยอะ ทีนี้มันมีเงื่อนเวลาอยู่2อัน คือถ้าปรับหรือจะเพิ่มอะไรได้เนี่ยอยากให้ช่วยดูด้วยนะฮะ คือกรอบเนี่ยกรอบให้จัดคนลงเนี่ยนะฮะภายใน60วัน คือถ้าครบเนี่ยคือครบวันที่5ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนที่ช่วงของข้าราชการพลเรือนที่เปลี่ยนกฎหมายใหม่เนี่ย ที่เปลี่ยนกฎหมายใหม่นะที่กำลังจะบอกว่านักเรียนการศึกษาแต่3 ถึง 5 หรือ6 วหรือ7 ว 8 วเนี่ย ที่จะเข้าสู่เป็นในตรงเกณฑ์ว.19เนี่ยคงต้องขยายก่อนละ จากตุลาเนี่ยต้องขยายก่อนแล้วทำความเข้าใจเขาที่ท่านเอกศักดิ์เป็นห่วงนะว่าไอ้ที่เราไปทำความเข้าใจที่ลิสบอนเนี่ย เขาเข้าใจจริงต้นทางต้องบอกให้เข้าใจเลยว่าคุณต้องบวกมาจากต้นทางก่อนไม่ใช่ผลักภาระมาให้ทางสพฐ เพราะสพฐก็คงงงนะคือถ้าเสนอตำแหน่งไหนมาเนี่ยต้องบวกตำแหน่งยุคใหม่คือหลักเกณฑ์บอกไอ้ตำแหน่งของรองเยียวยาที่ว่าง แล้วก็ตำแหน่งเจ้าที่บริหารการศึกษาอะไรเนี่ยนะฮะ ที่ประชุมเนี่ยอนุมัติไปแล้วให้โอนเงินเดือนหมดไปได้ให้สพฐไปจัดประมาณ300กว่าตรา
ตามกันอยู่ ยังมีอีกจำนวนไม่น้อยว่า จะไปยังไงที่พคกับพตเนี่ยจะต้องร่วมมือกัน แต่ในความเห็นว่า ไม่สำเร็จ ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ระดมรับผิดชอบตรงนี้เลยเคลียร์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เคลียร์ได้แล้วจึงจะกำหนดตำแหน่งไป ความผิดพลาดตรงนี้มันเป็นครูนะผมไม่ได้ว่าใครหรอกบางคนก็ไม่มีแล้วช่วงนั้นไม่มีการตอบ รับทราบเลย2 สมัย 5-6 ปีไม่มีการตอบรับทราบจนกระทั่งมาเรื่อย อะไรให้ได้ให้ไปเลยเพื่อตัดปัญหาเริ่มต้นกันใหม่อย่าไปคิดว่าไอ้ลายนู้นได้ลายนี้ไม่ได้